ชิ้นที่10แล้วนะคะ ชมรมของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์นี่ โอ้เป็นแอลกอฮอล์หนักมากๆโอ้แอลกอฮอล์ อันใหญ่เริ่มเทิมหวังว่าคงจะไม่แพงสวัสดีค่ะเป็นแบบซื้อมาใหญ่ๆอย่างนี้แล้วมาใส่ในขวดเล็กๆอาจจะใส่น้ำหอมเข้าไป สวัสดีครับทูลกระหม่อมผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ 75% ด้วยความรักและห่วงใยสุขภาพของครอบครัวทวีของพวกเราได้สามารถซื้อไปใช้ในช่วงที่ต้องดูแลสุขภาพ ตนเองและคนที่เรารักช่วงโควิด -19 ในราคาถูกเพียง 5 ลิตร 300 บาทเท่านั้น ขอบคุณครับหนักมากๆโอ้แต่มันก็ทำให้ อะไรอ่ะมันไม่เปลืองอ่ะใช่ไหมเราซื้อใหญ่ๆอย่างนี้มาใส่อย่างที่บอกใส่ในขวด เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังตามหาแอลกอฮอล์ สามารถทักไปติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ติดต่อบนจอนะคะบนจอมีเบอร์ติดต่ออยู่ โอเค ตอนนี้เราขอพัก